จะแก่เร็วหรือแก่ช้าให้ดูที่สิ่งนี้การกินอาหารเพราะเรากินทุกวันวันละหลายมื้อข้อหนึ่งให้รับประทานอาหารกลุ่มเบอร์รี่ได้หมดเลยราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มันเบอร์รี่สองน้ำมันปลาจากปลาทะเลน้ำลึกจะได้กรดไขมันโอเมก้าสามสูงสามบรอกโคลีถือว่าเป็น superfood ตัวหนึ่งที่ให้คุณค่าทางโภชนาการเยอะมากแล้วเป็นตัวที่มีซัลโฟราเฟนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้เซลล์ได้ดีมากๆเลยสี่ก็คืออะโวคาโดลดการอักเสบของผิวได้ทำให้ผิวดูสุขภาพดีห้าชาเขียวเพราะในนั้นมี อี จี ซี จี ที่ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายช่วยคุณชะลอวัยแก่ช้าลงก็ถึงบอกตามหัวข้อไงคนจะแก่เร็วหรือแก่ช้าให้ดูจากสิ่งที่เขากินเป็นหลักจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลายตัวมากอีกตัวหนึ่งไม่บอกไม่ได้เลยเพราะหมอเฟิร์นดื่มทุกวันเป็น antioxidant เหมือนกันเพราะในนั้นเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่ามีวิตามินและแร่ธาตุอยู่เยอะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโพลีฟีนอลสูงซึ่งตัวนั้นก็คือกาแฟดำช่วยให้เราสมองปลอดโปร่งมีสมาธิโฟกัสดีเป็นกาแฟเมล็ดพันธุ์แบบพรีเมียมแล้วก็ออร์แกนิกฉีกซองมาหอมมากเป็นคั่วอ่อนจะใช้เวลาน้อยที่สุดเพราะว่าให้วิตามินอยู่เยอะรสชาติก็จะออกไปทางเปรี้ยวมากกว่าขมเหมือนดื่มน้ำชาได้สารต้านแก่ต้านโรคด้วยผลิตออกมาแค่สองร้อยชุดเท่านั้นถ้าใครสนใจพิมพ์ว่ากาแฟให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้จะได้ราคาพิเศษหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบห้าบาทมีห้าซองแบบนี้ถ้าคุณสั่งสามกล่องห้ากล่องเนี้ยก็จะเป็นราคาพิเศษคุ้มค่าประหยัดลงเยอะมากขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง